น้ำสิมีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีตัวลายตาลายตาลายตาฮูลาฮูลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวไหมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวอ้าวไหนบอกว่าเคยกินแล้วไง เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องกินจัดกันเลยจัดกันเลยมีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีตัวลายตาลายตาลายตาฮูลาฮูลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวไหม ไม่เอา เปรี้ยวไหมเปรี้ยว เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มจัดกันเลยจัดกันเลยเอ๊ะสับปะรดเราเปรี้ยวนะคะน้องมันไม่ได้จืดเดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรอีกหลายอยู่เด้อ
ซึ่งมันตั้ง2 หาร3 หาร
ไปแทกสรุปดีๆบ่
ไม่ได้ถ่ายอัดวิดีโอเฉย
อย่าเพิ่งขายนำ
อันนี้นะ
ๆเขา
ยังน่าเกลียดน่าอุจจาระน่าอุบาทน่าควรค้าอยู่
ทำอะไรเดี๋ยวพี่ดูในกล้องก่อน
พี่ฝนเลยค่ะ
คนก่อนนะ
ไปเลยค่ะ
มึงได้กี่เท่าเนี่ยสาธุ
โอ้ยมือ
เอาน้ำมา
ไปแล้ว
จัน
น่ารักธรรมวร
น่ารักธรรมวร
เดี๋ยว
น่ารักข้าวไปลงไป
น้องอะไรคะน้องเนทค่ะน้องเนทนี่คือพี่น้องเนทนะคะน้องเนทค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
รุ่นนี้เนทยังดีเลยเนทคุณบ้านเหรอคะ
ดูครับดู มา มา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 
มาแล้วค่ะ
มามา
ด้านด่วนกลับมาที่นี่ละเมือง
นี่นะครับทุกคนต้องน่ารักแบบนี้
ทุกคนนะคะถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่เนทจัดการ
ฮะ
ใคร
ลูกอาจารย์สุบารี
นะครับ
อันนี้ใครชื่อต้นอ้อ
เดี๋ยวพี่ทำให้ก็ได้นะคะ
ทุกคนต้องน่ารักแบบนี้นะครับให้เวลา ครึ่งนาทีไปเร็วเร็วเร็วให้เวลาครึ่งนาทีครับไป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 
ผมน่ารักแล้ว
ไป
ไม่เอาอีกก็ได้